สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กาวพาไปเที่ยวหัวหินนะคะ ชมบรรยากาศทางไป ทะเลหัวหินกันนะคะ ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปเที่ยวทะเลหัวหินกันค่ะ ค่ะถึงที่พักกันแล้วนะคะแม่กาวพักที่ JP พูมิลล่านะคะ หัวหินนะคะ บ้านพัก สวยน่าพักมากค่ะ ไปค่ะ ไปชมบรรยากาศในบ้านกันนะคะ ในบ้านพักจะมี 5 ห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี ห้องครัวนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำน่าเล่นมากเลยค่ะ เด็กๆมาถึงก็พากันเล่นน้ำกันเลยค่ะ แม่กาวพาครอบครัวไปเที่ยวกันนะคะ แม่กาว เหมาจ่ายพูลวิลล่า 5 ห้อง จ่ายคืนละ 9,900 บาทนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดิน 1 นาทีก็ถึงทะเลนะคะ ทะเล เขาเต่านะคะเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ ห้องพักสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ห้องมีสองเตียงนะคะ กว้างมากเลยค่ะ มีทีวีในห้องด้วยนะคะ สะอาดมากค่ะ